รีวิวบ้านพี่จิ๊บเจ้าของ JIB หมื่นล้านหรูแค่ไหนไปดูกัน เข้ามานะครับ ก็จะเจอกับรปภรักษาความปลอดภัยและเชือก เอ๊ะ เชือกอะไรวะเนี่ย อ๋อ เชือกกันขโมยรุ่นเงื่อนตะกรุดเบ็ด บอกเลยถ้าโจรไม่ได้เรียนลูกเสือมานี่ แก้เงื่อนเข้าไม่ได้นะครับเนี่ย แล้วประตูบ้านนี้โคตรหนักสิบตันได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในตัวบ้านกัน จะอลังการแค่ไหน โคมไฟเนี่ยราคา สาม ล้านบาท รวยเกิน ห้องนั่งเล่นตกแต่งไว้ ห้า ล้าน ห้องประชุมอีก สิบ ล้าน รวยเกิน เปียโนตัวนี้ราคา เจ็ด ล้านบาท อยากรู้ว่ามีดีอะไรไปดูที่ช่องจิบจิบนะครับ ส่วนนี้ก็โคมไฟอีกแล้ว สาม ล้าน ไอ้นี่ก็หลักล้านแน่นอน แล้วประเด็นคือ ตอนเข้าบ้านพี่จิ๊บนะครับ ผมได้ทำที่ล็อกประตูพัง ผมจะโดนกี่ล้านเนี่ยทุกคน ไม่ได้การแล้วครับ ผมต้องหนีเข้าห้องลับชั้นใต้ดินนะครับ โอ้โห ห้องลับชั้นใต้ดินหรูมาก ขอแอบนอนแป๊บนึงแล้วกันเฮ้ยอย่างกับหนังเรื่องพาราไซอะทุกคน
Run.
ป่ะเดี๋ยวผมพาไปรีวิวชั้นที่สองต่อ นี่นะครับห้องเก็บกระเป๋าแบรนด์เนมรวมมูลค่าหลายสิบล้าน ใบนี้ใบเดียวก็ หก ล้านแล้วครับทุกคน ภายนอกตัวบ้านมีสระน้ำที่สลักด้วย JIB สามารถมองลงมาจากดาวเทียมได้